จากเทศกาลประเพณีท้องถิ่นอันเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของชาวไทยครับ สู่ความภาคภูมิใจที่เปล่งประกายในสายตาชาวโลกอย่างสง่างาม กับเทศกาลสงกรานต์ที่ไม่ใช่เพียงการเล่นน้ำแต่คือสัญลักษณ์ของความอบอุ่น รอยยิ้ม และสายใยแห่งครอบครัวครับ
From local traditions to global pride in grand and elegant styles, celebrate Thailand's most iconic festival, Songkran. The Thai New Year is not just about water fight, but a powerful symbol of family bonds, heartfelt smiles, and shared joy. This is Maha Songkran World Water Festival twenty twenty-five. มาร่วมเฉลิมฉลองประเพณีอันยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะคะ
ต่อเนื่องกันที่ภาพที่สองครับกับครุฑครับคือสัตว์วิเศษจากป่าหิมพานต์มีลักษณะเหมือนพญานกกึ่งมนุษย์ลำตัวกำยำน่าเกรงขามเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ เพราะถูกใช้เป็นตราประจำแผ่นดินไทย และในสงกรานต์ปีนี้ครุฑยังได้รับบทสำคัญอีกครั้ง ในฐานะพาหนะของนางสงกรานต์นามว่าชุมสเทวี ต่อเนื่องกันที่ภาพที่สามวัดอรุณราชวรารามครับสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรือง ความสง่างามของพระปรางค์อันยิ่งใหญ่ และทรงคุณค่าที่ยืนหยัดพัดผ่านกาลเวลา ไม่เพียงเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ น้ำเจ้าพระยา แต่ยังเป็นอัตลักษณ์ที่สะท้อนความงดงามของสถาปัตยกรรมไทยที่ไม่เหมือนใคร ภาพที่สี่ครับหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน สะท้อนถึงพลังแห่งวัฒนธรรมไทย แสงสีที่เปลี่ยนฟากฟ้าเป็นดาวและพระจันทร์เปรียบเสมือนการแปลงกายของหนุมาน จากการเป็นวีรบุรุษในวรรณคดีไทย สู่การเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ และความกล้าหาญที่ไม่มีสิ้นสุด
Hanuman becoming stars and moon embodies the power of Thai culture as the sky is illuminated with light and color. Stars of the moon appear, echoing Hanuman's celestial metamorphosis from his origins as a heroic figure in Thai literature. Hanuman
ต่อเนื่องกันที่รถตุ๊กๆที่มีคนเล่นน้ำครับ กับยักษ์ตัวแทนแห่งวรรณคดีไทยที่เปี่ยมด้วยภาพลักษณ์แห่งความน่าเกรงขาม กลับกลายมาเป็นยักษ์ผู้แสนเป็นมิตรบนรถตุ๊กๆยานพาหนะสุดคลาสสิกไฮไลท์หนึ่งของการมาเที่ยวเมืองไทยที่คนทั่วโลกรู้จัก ถ่ายทอดผ่านความสนุกสนาน ตามวิถีชีวิตของคนไทยได้อย่างมีชีวิตชีวากางเกงช้างครับ โดดเด่นด้วยลวดลายอันงดงามของช้าง เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองที่ถูกนำมาถักทอเป็นลวดลายผสานความเป็นไทย สะท้อนถึงความอ่อนช้อย และความแข็งแกร่งในคราเดียวกัน ปัจจุบันกางเกงช้างเป็นที่รู้จักทั่วโลก แสดงถึงซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างแท้จริง
We all know of the elephant pants. They are known worldwide, showing the soft power of Thailand. With this beautiful pattern of elephants, a national animal that is woven into a beautiful pattern. เพราะว่าคำว่าสยามเมืองยิ้มไม่ได้หมายถึงแค่รอยยิ้มอันจริงใจของคนไทยเท่านั้นนะคะ แต่ยังสะท้อนถึงหัวใจสำคัญของวัฒนธรรมไทย อย่างการไหว้ เป็นการเชื่อมโยงจิตใจของผู้คนและสะท้อนถึงอัตลักษณ์ไทยค่ะ แสดงถึงความอบอุ่นความจริงใจที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร
Ladies and gentlemen, the phrase land of smiles isn't just about smiles. It reflects Thai cultural values like gentleness, humility, and heartfelt warmth. The Wai gesture, a respectful greeting, symbolizes sincerity, gratitude, and kindness. It is a beautiful cultural trait that sets Thai people apart and has earned admiration worldwide.
บอกให้โลกรู้ว่า I love Thailand ดินแดนแห่งความสุขที่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติและวัฒนธรรม เมืองไทยเป็นบ้านที่ทุกคนฝันอยากมาเยือน และสัมผัสกับคำว่า Thailand Land of Smiles ด้วยตัวเอง ความอบอุ่นมิ ตรภาพและความสุขที่สัมผัสได้จากทุกแห่งในเมืองไทย เป็นเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมไทย ที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกได้อย่างไม่สิ้นสุด Welcome to Thailand.
Yes, let the world know I love Thailand, a land of joy, rich in natural beauty and cultural heritage. Thailand isn't just a tourist destination, but a home that people dream of visiting. The message Thailand, Land of Smiles conveys warmth, friendliness, and genuine happiness, a charm that captures hearts across the globe.
การแสดงสุดพิเศษนี้นะคะ เกิดจากการร่วมมืออย่างยิ่งใหญ่ของกระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing Thailand และ Amazing Thailand นะคะ ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันเป็นฟันเฟืองแห่งความภาคภูมิใจ และอยู่เบื้องหลังการแสดงสุดตระการนี้ตระการตานี้และที่ขาดไม่ได้ค่ะ แคมเปญในปีนี้นะคะ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นมหาสงกรานต์อันยิ่งใหญ่ในประเทศไทย เชื่อว่างานนี้จะเป็นที่กล่าวขวัญจากทั่วโลก สร้างความประทับใจให้ชาวไทย ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลก มาสัมผัสประสบการณ์ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
There you have it, ladies and gentlemen. This spectacular drone light show that everyone has witnessed tonight is made possible through the strong collaboration and support from the Ministry of Culture, Tourism Authority of Thailand, Amazing Thailand, and Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year two thousand twenty-five.
What a spectacular performance! This is the drone show by the Ministry of Tourism and Sports and Tourism Authority of Thailand. ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ค่ะ ให้กับการแสดงโดรนแปรอักษรนะคะ ชุด Thainess Eternal ความเป็นไทยเหนือกาลเวลาค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็สะท้อนอัตลักษณ์ความเป็นไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
งดงามจริง ๆ ครับ
Hope you enjoy our drone show. We will have them perform daily, five days during our Maha Songkran World Water Festival twenty twenty-five. So if you're right here, please come and join us around eight p m of every day at our event.